สิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อย่างเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบน่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเองอันเนี้ยเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
รักใหม่สดใสกว่าเดิม เปิด 10 หนุ่มคนดัง รักแม่ม่ายดูแลลูกติด ส่งต่อความรักไปยังลูกของสาวๆเหล่านี้ มองข้ามไม่ติดใจแม้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะเคยมีครอบครัวมาก่อน ถือว่าเป็นรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิม จะมีหนุ่มๆคนไหนกันบ้าง และใครเป็นสาวผู้โชคดีกัน เราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ 10 นนกุล เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนามาไกลมากพอสมควรเลยนะคะ หวานจนน้ำตาลเรียกพี่ ขณะที่ว่าละครปิดลาจอไปแล้วแต่ก็ยังเสิร์ฟความน่ารักในโมเมนต์วันพิเศษอย่างวันวาเลนไทน์ที่มีการดินเนอร์หวานฉ่ำรับวันวาเลนไทน์ปีแรกของทั้งคู่ และความน่ารักที่ได้เห็นนั้นมีน้องปีใหม่อยู่ในโมเมนต์หวานของแม่ด้วย ไม่เพียงเท่านี้หนุ่มนนกุลก็ยังนำช่อดอกไม้มาให้ทั้งแม่แอฟแล้วก็น้องปีใหม่ด้วย ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนชมว่ารักแม่แอฟแล้วก็ยังไม่ลืมรักน้องปีใหม่ คนที่ 9 พีชานนท์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากเลยจริงๆสำหรับหนุ่มหล่อรุ่นน้องหวานใจแพทณปภาหลังจากที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวนะคะก็หวานในทุกช่วงเวลาสำคัญอย่างในวันเกิดของน้องเรซซิ่งค่ะก็มีทั้งพี่ชานนท์แล้วก็พ่อเบนซ์บอกเลยว่าในงานวันเกิดครั้งนี้เนี่ยน้องเรซซิ่งแฮปปี้มากๆนอกจากจะมีทุกคนที่มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วหนุ่มน้อยก็ยังได้ของขวัญจากพ่อๆนะที่ถูกใจมากอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นภาพงานวันเกิดที่แฟนคลับได้เห็นแล้วก็ต่างยิ้มตามกันไปเลย คนที่ 8 ปีเตอร์ทูสตาระสำหรับความรักของนักแสดงและก็นายแบบหนุ่มชาวอเมริกันนะคะที่มาอยู่ในวงการบันเทิงไทยจากพระเอกหนุ่ม MV เพลงฟ้ารักพ่อที่เข้ามาดูแลแฟนสาวนอกวงการอย่างจอยสุจิตากับความรักที่ยาวนานถึง 12 ปีที่แฟนสาวนั้นโดนดูถูกสารพัดเจอแม้กระทั่งดราม่าไล่ให้ไปทำหน้าใหม่หลังจากที่ได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตรักของทั้งคู่โดยมีคนเข้ามาถามว่าทั้งสองคนมีลูกด้วยกันหรือไม่นั้นต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยว่าจอยสุจิตามีลูกติดวัย 15 ปีที่ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักค่ะโดยปีเตอร์นั้นเห็นน้องมาตั้งแต่ 2 ขวบแล้ว แล้วก็เลี้ยงดูน้องในฐานะลุงอีกด้วยพร้อมทั้งยังชมเด็กคนนี้ด้วยว่าเป็นเด็กที่เก่งเรียนเก่งน่ารักนิสัยดีนับถือจอยที่เลี้ยงลูกได้เก่งขนาดนี้จอยเป็นคนน่ารักแล้วก็เก่งด้วยประทับใจสาวจอยตรงที่ว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตแบบเต็มที่เจออุปสรรคแล้วก็ยังเดินหน้าต่อไปแบบไม่ยอมแพ้และก็ทำตลอดด้วยรอยยิ้มคนเราเจออุปสรรคไม่แย่เท่าคนนี้เจอมาแล้วก็ยังยิ้มได้อยู่เป็นอาจารย์ในชีวิตให้กับปีเตอร์เลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าเป็นการมองข้ามไม่ติดใจแม้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะเคยมีครอบครัวมาก่อน คนที่ 7 แจ๊สชวนชื่นสำหรับนักแสดงที่ครองรักกับแจงปุณณสาที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันจับมือกันไม่ปล่อยพร้อมทั้งต่างฝ่ายก็ดูแลลูกติดซึ่งกันและกันเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่ไม่มีอะไรจนถึงทุกวันนี้ก็มีพร้อมทุกอย่าง คนที่ 6 อาร์ตรณชัย อดีตนักแสดงหนุ่มที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของสาววรรณสา แม้ว่าจะต้องมีหลายอย่างที่ต้องปรับตัว รวมถึงเข้ากับลูกชายของสาววรรณสาที่เป็นเด็กพิเศษ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนุ่มอาร์ตเคยได้ยินเสียงเตือนจากคนรอบข้างที่บอกว่าคบกับวรรณสาเธอมีแฟนมีลูกแล้วทำไมถึงยังมาชอบ จริงๆก็ชอบคนอื่นก็ได้ เธอเป็นแม่ม่ายนะ แต่เพราะว่าเราเป็นคนมองที่ตัวตนและก็ความดี รวมทั้งทั้งสองคนนั้นก็ยังมีนิสัยที่คล้ายคลึงกัน คนที่ 5 เจสันแวง หลังจากที่คบหาดูใจกับนักแสดงและก็พิธีกรสาวไทยอย่างดีเจดาด้าวรินดา จากจุดเริ่มต้นที่มีการคุยเรื่องงานจนถึงทุกวันนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว นอกจากนี้เจสันกับลูกชายของดีเจดาด้านั้นก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี ในช่วงแรกๆดีเจดาด้าพยายามให้เจอกันบ่อยๆ แต่ก็โชคดีด้วยว่าที่ลูกชายนั้นเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และจากวันแต่งงานจนถึงทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่น่ารักมากเลยจริงๆ คนที่ 4 จัสตินเพชร แม้ว่าในช่วงนี้จะไม่ได้เห็นเขาผ่านทางโซเชียลมากนัก แต่ถือว่าการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ถือว่าเป็นการเพิ่มความสุขขณะที่แม่แอนสิเรียมยังเคยบอกว่าคงอยู่กันไปจนแก่เฒ่าดูแลซึ่งกันและกัน เวลาอยู่เมืองนอกเห็นคนแก่เดินจูงมือทำนู่นทำนี่กันก็น่ารักดี และเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน แถมยังเป็นสัญญาซึ่งกันและกันว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนชีวิตหาไม่ คนที่ 3 มูฮัมหมัดฮากิม เป็นรักสดใสของสาวนุกสิทธิดา แม้ว่าเธอนั้นจะเคยผ่านมรสุมเรื่องราวความรักมาก่อน แต่การที่มีมูฮัมหมัดเข้ามาเปลี่ยนชีวิตก็ดูเหมือนว่าชีวิตรักของสาวนุกนั้นก็จะเพิ่มสีสันมากยิ่งขึ้น และเพราะด้วยความที่เป็นเทรนเนอร์นุกบอกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ดี เพราะว่าชอบทำลายสถิติทุกปีและเขาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่เห็นอย่างนี้แล้วต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายที่เป็นอุปสรรคของชีวิต โดยเฉพาะกับอาการป่วยที่กว่าจะเอาชนะมาได้แต่ละทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยมีลูกๆและสามีคอยให้กำลังใจเสมอ คนที่ 2 มาโคบรูชไวเลอร์ แม้ว่าจะเป็นคนนอกวงการ แต่ถ้าพูดถึงชื่อนี้แล้วก็ต้องออกกันบ้าง ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณแม่จิตทิพย์เพราะว่าเขาคือคุณพ่อที่คอยดูแลซุปตาสาวระดับโลกอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์แม้ว่าเขานั้นจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็รักลิซ่าเหมือนลูกแท้ๆไม่มีผิดเสมือนกับเป็นลมใต้ปีกให้กับเธอ และถ้าเขานั้นมีเวลาว่างก็จะไปดูลูกติดขอบเวทีเลย เราจะได้เห็นความสนิทของทั้งคู่ในทุกช่วงเวลา แม้ว่าลูกสาวคนนี้จะโตเป็นสาวแล้ว แต่ก็ยังกอดยังหอมพ่อเหมือนเช่นเคย แสดงออกถึงความรักที่มีให้กันระหว่างพ่อกับลูก คนที่ 1 แบงค์กิจพล เป็นทั้งคุณลุงแล้วก็ทำหน้าที่คุณพ่อได้เป็นอย่างดี เข้าใจว่าอีกฝ่ายนั้นเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนสำหรับสามีของแม่โบชยาดา ที่ชีวิตของทั้งสองนั้นเหมือนเป็นดั่งพรหมลิขิตแอบมองมาตั้งแต่ม.2 จนตอนนี้ก็เป็นสามี เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็ดูเป็นผู้ชายที่ใจเย็นอบอุ่นเข้ากับลูกๆของทั้งสองครอบครัวได้ไม่ติดขัดอะไร เรียกได้ว่าหนุ่มแบงค์นั้นถือว่าเป็นผู้ชายที่หายากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้